นั่นแหละ อืม
Test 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 ดู test stream มัน
แมปไม่โหลดป่วย
โอ้โห แบบไม่โหลดเลยทีเดียว
คนเล่นเยอะ
แบบไม่โหลดเลยทีเดียวโอ๊ต
ไม่โหลด
แบบไม่โหลดกันเลยทีเดียว
เฮ้ย อ้าว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนประกาศประกาศห้องประกาศ
ชาตูเลย ไอ้เนี่ย
แบบไม่โหลดกันเลยทีเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย นั่งฟาร์มคนเดียวมันก็ยากเกิน
ชาตูเลย
มาแล้ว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 ทุกคนประกาศประกาศห้องประกาศ
กูฟังจนกูหัวร้อนเลยเฮียใครก็ได้เข้าหัวกูไปที
ไอ้เนี่ย
ไม่ต้องการละ
ให้กูฟังให้กูให้กู
โอเคโอ๊ตมาละ finally ดูซิว่ามันจะขึ้นหน้าแนะนำป่ะ
เออ มีความผิดเจ๋วกี้ไม่ผิด
เรียนสักทีก็คือช่อง
เรื่องนี้เจ๋ว
ขึ้นหน้าแนะนำบอกว่าเนี่ยดูก่อนเช็คเช็คแป๊บ
อะไรเนี่ย
นาย เข้าไปดูหน่อยสิ
ขึ้นหน้าแนะนำป่ะ
สตรีม
เฮ้ยมึงใจเย็นกูรับ quest ก่อนไอ้เคี้ยแม่งก็วิ่งมาเลย
sub 300นะ sub จะ400แล้วมันไม่ขึ้นได้ไงวะเนี่ย
คนละ ตัว
ใครเนี่ย เพื่อเอาใครเข้ามาเนี่ย
ของกูเนี่ย
อ๋อ
ที่บ้านมึงไหนนี่
มันมาขึ้นหน้าแนะนำเฮ้ยฮัลโหล
ทำจริงของมึงทำจริงของมึง
ของกู
เนี่ย
มันขึ้นหน้าแนะนำวะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ โอ้โห
เดี๋ยวกูส่งมาในดิสในแชทมึงเลยเหี้ยในแชทมึงเลย
ส่งอะไรมาวะ
ริว นี่เหรอคลิปที่มึงทำเหรอริว
กูไม่รู้อะไรนะ
คลิปไก่กอกมึงไปดู playlist ใน playlist มันมีรูปกูตอนเด็กด้วย
ไปโดนตัวไหนไม่จะ
รีวิว
เคบี
ของเล่น DIY
เฮ้ยแม่ง ความภาคภูมิใจเพื่อนเรา
จริงของมึงเหรอ
อะไร
จริงมึง
ไปโดนไหน
อะไร
มันคือปืนมันคือเร็วสมัยก่อนมันคือความทรงจำที่น่าหลงดี
มันคือปืนกระจอกจอกที่ยังไม่มีรถที่ยังไม่มีนกรถถังอะ
โอเค เฮียบอกแค่ลึกกูก็เสียว
อ้าวมึง
ไอ้ริวสมัยนั้น
ไปแล้วประกาศครั้งยิ่งใหญ่ไอ้เหี้ย
สมัยนั้นเด็กไงสมัยนั้นอยากเล่น YouTube อะนะ
เลื่อนไหลแล้ว
มีแววจะเป็นยูทูบเบอร์มีแววจะเป็นผู้เมื่อก่อนมีแววจะเป็นยูทูบเบอร์สมัยนี้สมัยนั้นพูดไม่เก่งเลยไม่มีความพูดเก่งอะ
แย่
ข้อมูลได้
แย่ เสียงโคตรเสียงโคตรกระโปง
ไปแล้วเขาดู
โอ้โห
กูเปลี่ยนรู้ป่ะก่อนที่จะเป็นกูเนี่ยกูเปลี่ยนคอมมาสามเครื่องอะ
เฮ้ยมีคนด่าแล้วมีคนด่าแล้วอะไรครับเนี่ย
อยู่ทำไมมันถึงเปลี่ยนคอมมาเยอะจังวะ
คอมมันมีคอมกากมันมีคอมโคตรกากและคอมกากแล้วก็คอมธรรมดา
ที่
<laughs> นี่คือคอมที่ใช้อยู่
คอมธรรมดาคือคอมที่ใช้อยู่ไง
คอมกากนะ
อยู่เซิร์ฟไหน
เอ้ยสวัสดีครับ ยี่ ยี่ครับ
สอน
ในคลิปแรกเนี่ยคลิปแรกของมึงอะ
บอยเวนจบมากๆเซิร์ฟไว้เลย
คลิปแรกของกูเป็นคลิปอะไรวะกูจำไม่ได้ละมึงปรับเป็นอันนี้ดิ
เฮ้ยสมัยนั้นเฮ้ย
นี่เอออะไรอย่างนี้
สมัยนั้นเอาว่ะ
ไป
สอนโปรบิน
ดูเขา
Roblox เว็บโดนเว็บโดนแบนแล้ว
เออมีแวว
ทำเสา
ริว
เฮ้ยไอ้ริวไอ้แกมแป๊บนึง
นี่แฮกเหลืองสมัยก็ไม่แฮกเหลือง
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยริวสมัยก่อนแม่งยังตัดต่อคลิปดีกว่ากู
I'm not losing my city to the
เฮ้ย
สมัยนี้ซึ่งตัด
เหี้ย
delusion.
ไม่เป็นเลย
การดูนี่ดู